ฟังวิดีโอนี้ ฟังรายงานข่าวนี้นะครับ ท่านทั้งหลายครับ
TR วีซ่า หรือพาสปอร์ตในการเดินทางข้ามแดนนะครับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากคำสั่งนี้กล่าวว่าพวกเขาไม่ทราบสาเหตุที่ถูกปฏิเสธและไม่รู้ว่าจะ
ดูรายงานข่าวนะครับ
ครับ พ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามสื่อข่าวตะวันใหม่ Official ทุกท่านนะครับ ในวันนี้ก็เป็นวันที่ 6
ขอบคุณแหล่งข่าวนะฮะ เดอะวันใหม่ Official นะฮะ สื่อของรัฐฉานเมืองไตนะครับ
กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ สำหรับในรายการข่าวนี้นะครับ จะนำข่าวเกี่ยวกับทางทหารพม่าออกคำสั่งระงับการข้ามแดนจากท่าขี้เหล็กไปไทย ห้ามใช้พาสปอร์ตข้ามประเทศนะครับ จะนำข่าวนี้มารายงานให้ทุกท่านได้ฟังนะครับ เมื่อในวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2568 ในวันนี้เองนะครับ รัฐบาลทหารพม่าได้มีการออกคำสั่งระงับการเดินทางจากเมืองท่าขี้เหล็กสู่เมืองแม่สายประเทศไทย โดยห้ามใช้หนังสือเดินทางพาสปอร์ต ตั้งแต่วันที่ 5 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยเจ้าหน้าที่ประจำด่านสะพานมิตรภาพแห่งที่ 1 ท่าขี้เหล็ก ได้ปฏิเสธไม่ให้ผู้ถือพาสปอร์ตข้ามแดนไปยังประเทศไทยนะครับ คำสั่งดังกล่าวนะครับ มีผลทันทีโดยไม่มีการแจ้งเหตุผลและไม่มีกำหนดเวลาที่จะกลับมาอนุญาตให้เดินทางได้ การระงับนี้ส่งผลกระทบต่อผู้ที่ต้องการข้ามแดนนะครับ เพื่อการท่องเที่ยว การรักษาพยาบาล และการศึกษา ซึ่งก่อนหน้านี้ได้มีการอนุญาตให้ใช้วีซ่าชั่วคราวหรือ TR วีซ่า หรือพาสปอร์ตในการเดินทางข้ามแดนนะครับ ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากคำสั่งนี้กล่าวว่าพวกเขาไม่ทราบสาเหตุที่ถูกปฏิเสธและไม่รู้ว่าจะสามารถข้ามแดนได้อีกเมื่อใด เช่นเดียวกับผู้หญิงที่ต้องการเดินทางไปทำงานในประเทศไทย ซึ่งได้รับข้อมูลว่าจะมีการจำกัดการเดินทางสำหรับกลุ่มอายุ 18 ปีถึง 27 ปีนะครับ ซึ่งอาจจะทางฝ่ายทหารพม่าต้องการที่จะให้กลุ่มคนเหล่านี้นำไปเกณฑ์ทหารนั่นเองนะครับ
ดี
ขณะเดียวกันนะครับ มีรายงานว่าคณะรัฐประหารได้ออกมาตรการจำกัดการเดินทางออกนอกประเทศสำหรับชายอายุ 18 ปีถึง 35 ปี ภายใต้กฎหมายการเกณฑ์ทหาร โดยไม่อนุญาตให้เดินทางไปต่างประเทศ จนกว่าจะผ่านกระบวนการเกณฑ์ทหารนะครับ นอกจากนี้คณะรัฐประหารนะครับ ยังได้สั่งระงับโครงการฝึกอบรมแรงงานสำหรับไปทำงานต่างประเทศ ซึ่งเป็นขั้นตอนแรกในการขออนุญาตเดินทางออกนอกประเทศ ทำให้ผู้ที่ต้องการไปทำงานต่างประเทศต้องเผชิญกับอุปสรรคนะครับ การระงับการเดินทางข้ามแดนที่ถือเป็นส่วนหนึ่งของมาตรการควบคุมการเคลื่อนไหวของประชาชนในประเทศ ซึ่งได้รับการวิพากษ์วิจารณ์จากหลายฝ่ายว่าเป็นการจำกัดเสรีภาพของประชาชนและส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและสังคมของประเทศนะครับ อันนี้ก็เป็นการกระทำของทหารพม่านะครับ ที่ออกมา ประกาศนะครับ ออกมาใช้มาตรการนะครับ ดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องของการตอบโต้ทางการไทยที่ถูกทางการไทยตัดน้ำตัดไฟนะครับ แต่ก็ที่จริงแล้วมันไม่ใช่นะครับ มันมีอะไรแอบแฝงอยู่นะครับ ก็ต้องการจะเกณฑ์กลุ่มคนรุ่นใหม่นะครับ หรือว่าคนที่มีอายุ 18 ปีถึง 35 ปีนะครับ ถ้าเป็นผู้หญิงก็ 18 ปีถึง 27 ปี ต้องการนำกลุ่มเหล่านี้ไปเป็นทหารนั่นเองนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมขอขอบคุณทุกท่าน
ขอบคุณนะฮะ The One ใหม่ Official นะฮะ สื่อจากฟากฝั่งรัฐฉานนะครับ ก็รายงานมานะ ก็ดีครับ เมื่อเช้าเนี่ยผมเห็นรายงานข่าวชิ้นหนึ่ง เขาบอกว่าท่าขี้เหล็กเนี่ย คนเมียนมาเนี่ยขับรถยนต์ คือตอนนี้สถานการณ์หลังจากถูกตัดไฟตัดน้ำมันเนี่ยนะครับ ในฝั่งท่าขี้เหล็กเนี่ยเกิดสภาวะน้ำมันขาดแคลนครับ คนเมียนมาเนี่ย คนท่าขี้เหล็กหัวหมอครับ หัวใสครับ ก็เอารถยนต์ข้ามแดนมา แล้วก็มาเติมน้ำมันฝั่งไทย แล้วก็จะวิ่งกลับไปใช้ในฝั่งเมียนมา มันไม่ได้มาเติมน้ำมันใส่ตัวรถยนต์นะ มันเอาแกลลอนมาด้วย มันมาเติมน้ำมันจากฝั่งปั๊มประเทศไทยเนี่ย ในแม่สายเนี่ย แล้วก็วิ่งกลับข้ามแดนไปฝั่งท่าขี้เหล็ก ผมก็ไม่มั่นใจหรอกว่ามันจะเอาน้ำมันไปเติมรถว้าหรือเปล่า เอาไปขับเคลื่อนอุตสาหกรรมว้าหรือเปล่านะ แต่ในเมื่อมินอ่องลายเขาประกาศมาอย่างนี้ ห้ามคนพม่าข้ามด่านแม่สายมานี่ก็สาธุครับ ขอบคุณนะมินอ่องลายนะ เอาแบบนี้แหละครับ นะ แน่จริงเรียกพม่าในไทยกลับไป นั่นแหละนะครับนะ ประมาณนั้นนะครับ <coughs> เพราะตอนนี้ทางด่านว้าแดงปางซาง จีนก็เปิดคืนให้หมดแล้ว เปิดบางจุดครับ เปิดตามเวลาครับนะ เปิดบางจุดตามเวลา อนุญาตเฉพาะคนว้ากับคนจีน คนต่างชาติยังไม่อนุญาตเหมือนเดิมนะครับ ดีครับนะ ผมชอบอย่างนี้แหละ บ้านใครบ้านมัน ปิดถาวรไปเลย เลิกคบค้าสมาคมกับไอ้พวกพม่า ไอ้คนพม่าในไทยก็ไล่แม่งออกจากประเทศให้หมด ถ้าทำได้นี่กราบสวัสดีเลย กราบสาธุเลยนะ ไม่ไหวแล้วนะครับ ไม่ไหวแล้วกับไอ้พวกพม่าเนี่ย มาสร้างแต่ปัญหาครับ นอกจากพม่าสร้างปัญหาอย่างเดียวไม่พอเนี่ยนะ แม่งยังไปตามจีนเทามาสร้างปัญหาอีก แต่ก่อนจีนเทาเป็นไง จีนคอลเซ็นเตอร์มันอยู่ไหนครับพ่อแม่พี่น้อง แต่ก่อนจีนเทาๆเนี่ยมันอยู่เนี่ยแถวๆเล้าไก่ รัฐฉานเหนือ เป็นไง พอทางการจีนปราบปึ้ง ไอ้พวกจีนเทาแตกครับ วงแตกผึ้งแตกรังครับ หนีมาลาวครับ พอจีนมากดดันลาว ลาวกับจีนก็ร่วมมือกันปราบๆนะ ตอนนี้ก็เขมรครับ ที่สีหนุวิลล์ครับ เขมร จีนก็กดดันเขมร จีนก็คว่ำบาตรเขมรแล้ว ตอนเนี้ย เขมรก็สีหนุวิลก็กลายเป็นเมืองร้าง เขตลงทุนของนักลงทุนจีนในเขมรก็ทิ้งร้างหมดแล้ว ตอนนี้เขมรก็ลำบากแล้ว เอาสิ ถ้าประเทศไทยปิดชายแดนเขมรไปเพิ่มเข้าไปอีกทีนึง เอาให้เขมรแม่งไม่มีที่ไปเลย ตอนนี้เห็นเขมรหันไปจูบปากลาวแล้วครับ เขมรหันไปค้าขายกับลาวก็เรียนเชิญครับ ลาวก็จะไปค้าขายกับพม่าก็เอากันเลยไปครับ เอากันให้สบายใจ แต่อย่ามายุ่งกับประเทศไทยก็พอแล้ว ได้ไหม ดีไหม ปิดชายแดนหมดอะพี่เล็ก รอบเลย รอบประเทศเลย เอาให้หมดเลยนะครับนะ เอาให้รอบเลย เพราะผมไม่สนใจนะครับ ผมไม่สนใจ เห็นพวกมันลำบากอย่างเงี้ยก็ดีครับ โรงพยาบาลมันก็ไม่ต้องส่งมา ผู้ป่วยประเทศไทยก็ไม่ต้องมา เข้าใจไหม พวกมึงอยู่กับพวกมึง อย่ามายุ่งกับประเทศพวกกู จบ ต่างคนต่างอยู่ จบนะ หาดีเอาดีไม่ได้ สร้างแต่ปัญหาให้เพื่อนนะ บ้านเมืองตัวเองแม่งก็ไม่รู้จักพัฒนา ไม่พัฒนาเสือกไปเบียดเบียนชาวบ้านชาวโลกไปอีก หลอกคนทั้งโลกก็พม่านี่แหละครับ เข้าใจไหม ถึงเวลาแล้วที่คนไทยจะต้องมาชาตินิยมสุดๆ แล้วทีเนี้ยนะ ใครจะบอกว่าคลั่งชาติ กูก็คลั่งชาติละทีเนี้ย ขืนปล่อยประเทศไปแบบเนี้ย เสียเปรียบไอ้พวกพม่า ไอ้พวกลาว ไอ้พวกเขมรหมด มันมากอบโกยเงินทองออกจากบ้านเราไปปีละเท่าไหร่ เดือนละเท่าไหร่ เห็นไหม ขนาดลาวแม่งยังหลอกคนลาวด้วยกัน พม่าแม่งก็หลอกพม่าด้วยกันเนี่ย ใช่ไหม ลาวเป็นหอกข้างแคร่ ลาวก็ทำให้เห็นตำตาแล้ว พอเราหยุดขายไฟให้ท่าขี้เหล็ก แหม ลาวใจดีนะ คือผมรู้สึกว่าลาวมันหักหน้าเรา ใครจะรู้สึกเหมือนผมบ้างไม่รู้ แต่ผมรู้สึกว่าลาวมันหักหน้าเราครับ เราตัดกระแสไฟไปเมียวดี ไปท่าขี้เหล็ก ลาวแม่งจ่ายไฟเข้า ผมรู้สึกได้ คือแต่ก่อนผมก็ไม่อะไรนะ กับลาวไม่ค่อยมากหรอก แต่จากเมื่อวานเนี่ย เท่าที่เห็นเมื่อวาน ผมคิดว่าไอ้ประเทศนี้คบไม่ได้ละ จริงๆ ไอ้ประเทศนี้คบไม่ได้แล้วนะ ลาวก็มาซื้อของจากไทยไม่ใช่เหรอ มันก็มาซื้อของจากบ้านเรานี่แหละ ของกินของใช้อะพี่ชม แต่การที่มันหักหน้าเราด้วยการจ่ายไฟเข้าไปยังจังหวัดท่าขี้เหล็กเนี่ย ผมถือว่ามันหักหน้าเราอะ ถ้ามันเห็นหัวเราบ้างเนี่ย มันคงไม่ทำ ผมรู้สึกอย่างนั้นครับ ตอนที่เราขู่กันลืมๆๆๆ ว่าเราจะเล่นงานว้า ก็ไอ้พวกโซเชียลลาวมันก็บอกมันจะมาช่วยว้าแดงรบกับประเทศไทยอีกต่างหาก เห็นไหม อันนี้ชัดเจนแล้วครับ ว่าไอ้พวกลาวเนี่ย ไอ้พวกลาวนี่มันคิดไม่ดีกับเรานะ คิดไม่ดีกับเรา เข้าใจนะครับ นี่แหละ ผมคิดว่าถึงเวลาแล้วที่พวกเราจะต้องมาชำระสะสางเรื่องราวในบ้านเราเนาะ จีนให้ท้ายลาวหรือเปล่า จีนให้ท้ายหรือเปล่า ก็มีส่วน ก็มีส่วนนะครับ